นะครับ วันนี้ผม ตื่นตั้งแต่เช้าเลยครับ6 โมงเช้านะครับ วันนี้นะครับ ผมตื่นมา6 โมงเช้านะครับ ผมมาหาร้านเนื้อสดๆทานวันนี้ ผมมาที่ บ้านยาคานะครับ แถวบ้านยาคา ไม่รู้ว่า บ้านยาคาหรือเปล่านะครับ ผมมาที่ร้าน3 for Fun นะครับ เนื้อสดนะครับ อันนี้นะครับ เบอร์โทรพี่เขานะครับ 087 นะครับ 964 3032 กับ 087 877 นะครับ 3947 นะครับ ร้าน3 for Fun เนื้อสดนะครับ ครับ อันนี้ โอ้ เปิดร้านแต่เช้าเลยนะพี่นะ อันนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรนะพี่
บ้านหลุมข้าวครับผมบ้านหลุมข้าวโนนสูง
อ๋อบ้าน หลุมข้าวนนสูงนะครับ
ครับ
อันนี้พี่อะไรครับผม
เล็กครับผม
อ๋อ พี่เล็กนะครับโอ้
ครับ
วันนี้เราจะพามาดูเนื้อร้านพี่เล็กนะครับ มีส่วนไหนบ้างเนาะพี่เล็ก เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเศษครับชุดนี้จะเป็นเนื้อเศษอันนี้โลละ200
อ๋อ นี่โลละ 200นะครับ
เนาะ สำหรับพวกร้านค้าที่เขาไปทำผัดกะเพราทำอะไรกันเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นริ้วโครง
อ๋อ เนื้อริ้วโครง
ใช่อันเนี้ยเนื้อริ้วโครงครับผม
อ๋อ ทำมากับเพราต้องอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เอาไปทำผัดกะเพราไปคั่วไปอะไรกันเนี่ยครับแล้วก็เป็นเนื้อแดดเดียว
ครับอ๋อ
ตัวเนี้ยครับ
เฮ้ย ทำเนื้อแดดเดียวได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับทำเนื้อแดดเดียวได้ตัวเนี้ย
เออ ผมเพิ่งรู้เนี่ย
เนื้อแดดเดียวอร่อย แล้วก็
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นชุด เนื้อก้อนครับอันนี้เนื้อส่วนขาเนาะ
ครับ
ถ้าแนะนำก็จะเอาไปทำก้อยทำซอยจุ
โอ้
เดี๋ยวจะหั่นให้ดูครับอันนี้ทำเป็นซอยจุได้เลยเนื้อมันจะใสเด้งๆเลยครับตัวนี้
ได้ครับ ครับ
จะไม่มีมันแทรกจะเป็นเนื้อล้วนครับตัวเนี้ย
อ๋อ ซอยจุต้องอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ซอยจุต้องแบบนี้เลย
ครับผม
ครับผม
นี่นะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆกันทุกคน
ครับ
นี่เดี๋ยวปลาซูมเข้าไปใกล้เนื้อ นะครับ
นี่เนื้อสดๆเลยเพิ่งเชือดมาเมื่อคืนเลย
สดๆครับ เป็นก้อนมาอย่างนี้ครับผม
ครับผมเป็นก้อนมาเลยครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ อ่ะ ต่อไปคือ
แล้วส่วนนี้ก็ส่วนที่คนเรียกร้องถามหากันเยอะครับเสือร้องไห้ครับ
เสือร้องไห้
อันนี้เป็นวัวตัวเล็กครับวัวเล็กจะได้เสือร้องไห้มา
ครับ โอ้ส่วนนี้นี่ผมกลัวนะพี่ <laughs> โอ้
เนี่ยครับ เนี่ย ย่างครับย่าง ส่วนนี้
เพราะว่าผมน่าจะเคี้ยวยาก
ใช่ใช่ก็จะติดปัญหาเรื่อง ถามว่าเสือร้องไห้ก็จะติดเหนียวนิดนึง
<laughs> ครับ
เนาะอย่างว่าแหละแต่คือวัยรุ่นชอบ
ครับ
ตามคอนเทนต์ตามคลิปเดียวเนี่ยชอบเสือร้องไห้กันเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ย่างครับผมแล้วก็ส่วนนี้ก็จะนุ่มมาหน่อย
อืม
ส่วนนี้จะเป็นส่วนหางตะเข้
ฮะ
เขาเรียกว่าส่วนหางตะเข้ครับตัวนี้
พี่ ผมอยากดูตรงนี้
ใช่ครับ ทีนี้ ปึ๊บส่วนนี้มันก็จะเป็น ที่เขานิยมไปทำสเต็กอะครับ
โอ้โห นี่ทุกคน
เนี่ยครับมันจะติดมันแทรก
นี่ครับ
ติดมันจากขอบเนาะแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นเนื้อ
ครับ
หั่นเป็นแผ่นทำสเต็กส่วนใหญ่ครับ
ครับผม อืม เนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
มันหมูไอ้วัวนี่มันก็ต้องมีมันนิดหน่อยแหละมันถึงจะแบบ
ใช่ใช่ใช่มันต้องมีมันแทรกนิดนึงมันจะอันนี้แนะนำย่าง
ย่างอร่อย
นิดนึงพอไม่ต้องย่างนานถ้าย่างนานมันจะไม่ฉ่ำ
ใช่ไหมครับ ครับผม
เนาะ ไม่ต้องหมักอะไรเยอะก็เกลือพริกไทยนิดหน่อยขยำขยำ
อร่อยแล้วนะพี่นะ
ใช่ไม่ต้องมันจะเสียเนื้อถ้าว่าเกิดว่าเราใส่ซอสใส่อะไรเยอะกันเนี่ยรสชาติเนื้อมันจะหายไป
ครับพี่
เนาะเราเน้นย่างตัวเนี้ย
อ๋อ
ครับ ตัวเดียวกัน
โอ้
เขาเรียกอะไรเอาไปทำกับข้าวได้หลายอย่างครับเนื้อวัว
ครับผม
ครับผม
โอ้อันนี้มีปลาด้วย
อันนี้ปลากดครับพ่อค้าไปตกมาเองเลยครับเมื่อคืนนี้ พอได้ขายปลากดคลองแล้วปลากดเหลืองบ้านเราเนี่ยแหละอันนี้โลละ100
นี่ ครับ เอออันนี้เขาทำกินอะไรกินบ้างเนี่ยผมไม่ค่อย
ต้ม เขาเรียกอะไรนะแกงส้มไหมถ้าคนใต้ก็แกงใส่หน่อไม้ดองกันเนี่ยครับ
ครับ
ครับผมอันนี้โลละ100ปลากดบ้านเราเลยตกมาเองเมื่อคืนสดๆเลยครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ครับผม
อันนี้ของพี่เขาก็มีนะครับนี่
แล้วก็อันเนี้ย ก็อย่างว่าเนาะวัวก็จะต้องมีหูมีหางมีขามีเท้ามันเนี่ย
ครับ
ชุดเนี้ยก็ทั้งเนี่ยเลยนะ
ครับ
ผมขาย450
ฮะ
ทั้งหมดเลยทั้งหมดชุดเนี่ย
450
ใช่แต่วันนี้มีเจ้าของแล้ว
โอ้โห
วันนี้ทีมรถเกี่ยวเขาจองไว้ละ
ผมคงหมดสิทธิ์สินะ
ก็คือใช่หนึ่งตัวก็จะมีแค่หนึ่งชุดนะครับ
ใช่ครับ
วัวหนึ่งตัวเนาะแต่เราต้องจองไว้ก่อนเนี่ยเขาจะโทรมาจอง
หมูหางงัวนี่ไป
ใช่ซุปหางวัวเนี่ย
ซุปหางวัวครับผม
แล้วมันไม่ใช่ว่าแค่หางเนี่ยนะมันโคนหางเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
อืม
ครับผมแล้วก็หูเนี่ยก็จะเป็นสองหูเนาะ สองหูแล้วก็จะเป็นหน้ากากเขาจะเรียกหน้ากากเลยอะครับ
ครับ
คือทั้ง
เคี้ยวมันแน่นอนเลยทีเนี้ย
ผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องว่าจะเอาไปทำอะไรต่อแล้วแต่บางคนเขาสั่งไปมันต้องไปเผาไปอะไรเองกันแน่เนาะ
เออ เออ
อย่างว่าคนเขาชอบกินเขาก็อันนี้ก็จะเป็นเท้ามัน
ใช่
เป็นข้อมันเราจะได้สี่ข้อเลยครับ เนี่ย450คุณได้สี่ข้อหนึ่งหางแล้วก็สองหู
ครับ นี่ผมว่าราคานี้คุ้มนะอืมคุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มไหม เนาะบางคน
ในฐานะที่แบบเคยไปซื้อแบบเนี้ยเพราะว่าอันเนี้ยมันเนื้อเยอะมากนะหางเนี่ย
ถ้าเราไปซื้อแยกอะครับพวกหูเนี่ย
ครับ
พวกหางเนี่ยเราไม่ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะเพราะฉะนั้นแล้วพ่อค้าเขาจะจอง ส่วนใหญ่จะเป็นพวกพ่อค้าร้านลาบร้านอะไรกันเนี่ยเขาจะจองไว้ก่อนเลย
ใช่ครับ หางวัวนี่มันมีเนื้อส่วนเนี้ยเยอะอยู่
ใช่ซุปหางวัวแล้วก็เขาไปทำเป็นซุปหางวัวกันเนี่ย
เนี่ยครับ ใช่ครับ
อร่อย ตัวนี้ก็ แต่ติดจองไปละเสียดายวันนี้
ใช่ครับ เสียดาย
ใช่
อันนี้ต้องโทรจองกัน
นี่คนจองมาแล้วนี่คนจองเขามาเอาแล้วลูกค้ามาอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะแถมมันก็จะมีพวกเลือดวัวสดกันเนี่ยครับแล้วก็ดีเนาะเนี่ยดีมันก็จะเป็นดีแท้มาให้เราแบบเนี้ย
เนี่ยนะครับ
เนี่ยมันจะเป็นดีแท้แบบเนี้ยเนาะ
เดี๋ยว เออนี่ครับ
ใช่แล้วเราก็จะมาแบ่งใส่ถุงเล็ก
ในอีสานนี่สมัยก่อนนี่ทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้นะครับ
ใช่ใช่เนี่ย
ขโมยดีกัน
ใช่ตัวเดียวอันเดียวเลยนะเนี่ย
โอเคครับผม ครับเป็น นะครับ นี่นะครับคนจองนี่ชุดหน้ากากวัวแล้วก็ขานะครับ พี่เข้ามาแล้วครับพี่ชื่ออะไรครับผม
จำเนียนครับ
อ๋อพี่จำเนียนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแกจองไปในชุดนี้นะครับ ผมช้ากว่าแกนะครับ โอ้โห
วันนี้จองไว้ล่วงหน้า3 วันแล้วเนี่ยกลัวไม่ได้ของโทรจองไว้ก่อนเลย
โอ้โหมี booking ไว้3 วัน
ใช่ใช่
สุดยอดจริง
อันนี้ทีมงานรถเกี่ยวมาจากสุพรรณบุรีจองไว้
โอ้โหได้ของอร่อยแล้วครับวันนี้
ใช่ครับ
ซุปหางวัวนะ
เพราะว่า
ครับ
ต้มสด
ถ้าไม่สั่งไว้ก่อนจะอด
หมด
ไม่ได้กิน
ว่า
ก็อย่างว่านะหนึ่งตัว
สุดยอดสุดยอด
หนึ่งตัวมีชุดเดียวแล้วจะไปทำอะไรกินบ้างครับวันนี้
มี ต้มมีอะไรก็ ซุป
ซุปหางวัว
ซุปหางวัว
อืม
ต้ม
อันนี้ต้มแล้วก็หั่นซอยจิ้ม
หั่นซอยกิน
ก็คงประมาณนั้นนะครับพี่นะซอยจิ้มแจ่วอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผม
กับแกล้ม
ครับอาหารบ้านเรา
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นสบายนานะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นสายสาวๆก็ชอบหน่อยไปซอยจุแล้วมันจะกรุบกรอบ
ครับผม
อยู่ในชุดซอยจุเนาะอันนี้ก็อธิบายไปแล้วเมื่อกี้ก็จะเป็น
ครับ ดี
ดีเนาะดีแท้มันจะเป็นถุงแบบนี้มาเลยครับ
ครับ ครับ
แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นผักคีริ้ว
โอ้
ผักคีริ้ว อันนี้วัวเล็กครับมันก็เลยขาวๆหน่อย ครับผม
เวลาเคี้ยวนี่ดังพดพัดพดพัด
มันจะกรึบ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 เลยครับอันนี้
ครับผม
ส่วนนี้ก็จะเป็นคันแคนา
คันแท้ โอ้นี่ส่วนชอบผมเลยเนี่ย
นี่ครับมันจะกรุบกรุบอันนี้ขวัญใจวัยรุ่นครับแต่คนแก่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เขาก็เหนียวเหนียวเพราะว่า
อ้าว โอเค
<laughs> อันนี้ขวัญใจวัยรุ่นคัน
วันนี้มายัง
เป็นคำพูดที่มีความรู้สึกนึกออกได้ทัน
แคนา ใช่ครับแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นตับครับ
ครับผม
อันนี้ที่สวินหากันครับนี่ตับหย่อน
ตับหวาน โอ้
เนี่ยครับส่วนของตับหย่อนที่ทวินหากันตัวเดียวก็จะมีไม่กี่อันครับ
อ๋อตรงเนี้ยเหรอครับ
เนี่ยครับเนี่ยครับของอร่อยเลยครับตับหย่อน
เออผมเห็นที่เวลาเขาจูขาเขียงเนี่ย
รีวิว นี่เขาจะไปหาตัวนี้เลยถ้าไปไม่ช้าถ้าเขาเรียกอะไรถ้าไปสายก็จะไม่ได้ตัวนี้
เออ
ถ้าไปสายก็จะไม่ได้ตัวนี้เลยแหละ ตัวนี้ก็จะเสร็จก่อนเลยคนไหนกินจุกินอะไรก็เนี่ยตับหย่อนตัวนี้แหละที่เขาถามหากัน
เออเออ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เคยเห็นใน เวลาเขาถ่ายคลิปไปโชว์ไอ้จูคาเขียงคาอะไรนะคาโคงอ่ะ
จุคาโคงจุคาเขียงเนี่ยครับเขาจะ
นี้เนาะ นี่ว่า
ถามหาตัวนี้เลยตับก็จะไปหามุ่งที่ตับหย่อนกันเลยแล้วก็จะต้อง
เดี๋ยวจะไปถาม
ครับ
มีคันแคนามีผ้าคีริ้วเนาะ
โอเคครับผม
ครับที่ว่าคาเขียงขาดไม่ได้
โอ้เป็นส่วนสำคัญนะเนี่ย
ใช่ครับเป็นส่วนสำคัญเลย
อ่ะ
ส่วนที่ว่าเขาเรียกอะไรอะตัวเดียวมีไม่กี่อันอะ
ครับ
อาจจะมีนิดหน่อยครับผม
โอเค นะครับนี่สำหรับใครแบบ
อันนี้ก็พริกครับ
สำหรับซอยจุ้เร่งด่วนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ซอยจุเร่งด่วนอาหารด่วน
ชุดเร่งด่วนก็จะมี
ชุดเร่งด่วน
เอาแต่ปรากฏ
ไปผสมได้เลย
ไปไหนล่ะ
เอ๊ะผมว่าขาดหอมนะจริงๆนะ
หอมผักชีเนาะขาดหอมผักชี
ใช่ครับนี่นะครับ
ฝั่งนู้นก็จะมีหอมผักชีจะเป็นร้านพี่น้องกัน
อ๋อนี่ร้านค้าอยู่ข้างๆนะครับ
ก็จะเป็นขายผักใช่ใช่
ครับเดินแค่เดินข้ามนี่เอง
ใช่อุดหนุนกันขาย
นี่ครับ นี่นะครับแค่เราแค่เดินข้ามนี่ครับ
ร้านผักอยู่ฝั่งนู้น
แบ่งปัน
ใช่ ช่วยกันช่วยกันทำมาหากิน
นี่นะครับพริกป่นพี่แกก็มีพร้อมครับผม
พริกป่น10 บาทครับข้าวคั่วครับ บ้านถ้าโคราชเขาเรียกข้าวเบือ
ข้าวเบื่อนะ
ภาษาโคราชเนี่ยข้าวเบือ
ครับ
ครับผมแล้วก็พริกป่นแล้วก็น้องพร
แล้วก็มีน้องพรนะครับ โอ้โห
ทุกร้านน่าจะมีอ่ะ เนาะ
ครับผม
น้องพรน่าจะมีติดร้านอยู่ทุกร้าน
โอ้ผมโฆษณาให้ฟรีนะ
ครับผม ก็น่าจะต้องเขาเรียกอะไรน้องพรน่าจะเข้าช่องพี่ก็ได้แล้วเนี่ย
ใช่ผมว่านะ
มีทุกร้านเลยเนื้อวัวโนนสูงเนี่ยน้องพร
ครับผม นะครับ โอเคนะฮะ
ครับผม
พี่ผมเอาครึ่งโลครับผม
อันนี้เนื้อซอยจุเนาะครึ่งโล
เจ้า ครับผมเอาเนื้อซอยจุครึ่งโลครับผม
อันนี้พา
เดี๋ยวนะครับทุกคน นะครับทุกคนดูนะครับ โอ้เนื้อแบบเนื้อซอยจุพี่เขานะครับเนี่ย โอ้ไม่มีมันติดเลยครับทุกคนหมากฝรั่งก็ไม่มีนะครับ ดูใกล้ๆปัดโธ่
เนื้อใสๆเลยครับแบบนี้
ซอยจุมันต้องอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับซอยจุต้องเนื้อแบบนี้เลยมันจะเด้งสู้ฟันเลยครับมันจะไม่มีมันแทรกมันจะไม่เหนียวอ่ะ
ครับผม
เนาะซอยจุมันต้องแบบนี้ครับผม ที่เขาทวินหากัน
อืม
มันจะใสๆเนื้อแบบเราไม่ได้แช่น้ำแข็งเราฆ่ามาสดๆเชือดมาสด
โอ้ ตื่นเต้นเลย
ๆ
สุดยอดเลยครับ โอเคครับผมครึ่งโลเลยครับพี่
ครับผมได้ครับเดี๋ยวเอาสักครู่นะครับ ครึ่งโล
ถึงขนาดเงียบดูเลยครับ <laughs> โอ้โห
ครู่นะครับ
นี่ครับซอยจุต้องแบบนี้แหละครับต้องแบบ เนื้อล้วนๆโอ้เหมือนปลามาคุโระเลยเนาะ
ใช่ใช่ อืมใช่ครับ
ปลาแซลมอน
ครึ่งกิโลเนาะ
1 กิโล ดูความแม่นครับผม
นิดนึง
นะครับสุดยอดจริงๆนะครับนี่ โอ้อยากซอยจุก็ได้ทำส้มตำก็ดี
ใช่ครับ
นี่ครับโอเคครึ่งโลนะครับพี่
ครับผม
ของพี่โลละเท่าไหร่นะ
เนื้อวัวถ้าชุดนี้จะเป็นเนื้อโล260
ถูกมากทุกคน
เนาะ โล260บ้านเราพอขายได้ลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้
นี่ครับ เนื้อแถวเนื้อทางโคราช เนื้อดีๆแบบนี้ครับถูกมากผมจะเล่าให้ฟังนะ ถ้าไปซื้อทางอีสานเนี่ยครับ ตั้งแต่ขอนแก่นขึ้นไปนี่300ขึ้นนะ
ไม่ต้องขอนแก่นหรอกเนี่ยเมืองคงแยกเมืองคงขึ้นไปบ้านวัดเนี่ย280ละ
โอ้โห
ขึ้นไปเนี่ยจากนี้ไปก็น่าจะ300อัพ
ครับผม
แต่อย่างของโคราชก็เราอยู่ได้เนาะลูกค้าอยู่ได้ลูกค้าได้กินเราก็ขายได้เราเน้นอาศัยปริมาณการขายดีกว่า
ใช่ครับ
เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเอากำไรเยอะบางทีลูกค้าเขาก็280เขาคิดแล้วคิดอีกอะกำไร 10-20เนาะ
ใช่ครับ 260 กับ
อันนี้ 260ก็ลูกค้าซื้อได้ ครึ่งโลเราก็ขาย100เราก็ขาย
ครับ
เราไม่ได้ติดว่าเราจะต้องขายเป็นโลหรืออะไรกันเนี่ยครับ เอาจังหวะใส่ถุงเลยนะ
ครับ ทีนี้ผมก็ได้เนื้อแล้วครับทุกคน ทีนี้ผมก็จะไปทำเมนูที่บ้านนะครับเห็นไหม โอ้เนื้อสวยๆ260เองไม่อยากจะคิดไม่อยากจะเชื่อหูแต่มันก็จริง
ชิ้นนี้ก็
200
แค่130เองครึ่งโล
โอ้โห ทุกคนคือมันไม่ได้นะเนี่ยถ้าไปโซนลาวเนี่ย
โซนอีสานไม่ได้ครับราคานี้
โซนลาวไม่ได้ผมบอกเลยนะครับแล้วโอ้โหแล้วเนื้อแบบ
ครับผม
คุณภาพดีมากนะครับดูดิ
ก็จะมีเนื้อให้นะครับแล้วก็จะมี เลือดสดๆใช่ครับ
นี่นะครับ มีเลือดสดนะครับเผื่อใครอยากลาบ
แล้วก็เพี้ย
เยอะนะครับ
อันนี้เพี้ยสดนะครับต้องไปปรุงไปต้มอีกทีหนึ่ง
ครับ
เนาะเพี้ยสดแล้วก็จะเป็นดีครับดีที่เราแบ่งใส่ถุงให้ เนาะอันนี้มาจากนี่แหละไอตัวดีนี่แหละครับผมก็เลยแบ่งได้นิดหน่อยเนาะเพราะว่าตัวหนึ่งก็
นี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แบ่งกัน
โอ้ยแค่นี้ก็ดีแล้วครับ
ครับผม
หนึ่งตัวมันมีแค่นั้นเองจริงๆ
ครับผม
โอเคครับผมเนี่ยผมจะเอากลับบ้านแล้วนะครับ
130 บาทครับถุงนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
130 บาทนะครับ นี่นะครับทุกคนผมได้เนื้อกลับบ้านแล้วครับ โอเคนะครับผมจะขอตัวพี่ กลับบ้านแล้วนะครับไปทำอาหารแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับทุกคนนะครับผมนะครับก็ขอขอบคุณพี่เล็กนะครับ
ครับผม
แล้วก็พี่อะไรนะครับ
พี่หนิงค่ะ
แล้วก็พี่หนิงนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับผม อันนี้เป็นพื้นแผนที่ร้านพี่เขานะครับปักหมุดที่ร้าน3ฟอฟันเนื้อวัวสดได้เลยนะครับทุกคนขอบคุณครับ